สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่กับช่องกะทิสาย555เย้ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเขาเรียกว่าอะไรอะพา NPC นะคะ สอนเปลี่ยน NPC นะคะ อยู่ในชุดเสื้อผ้านะคะทุกคน ไปตามเพื่อนมากันเลยเนาะ โอเคนะคะ อ่ะโอเคนะคะ เราให้เขาตามมาหาเราก่อนนะคะทุกคน จากนั้นก็ปรับให้ไม่มี black นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นกดอุ้มเขานะคะ แล้วก็ไปที่วงกลม นี่ค่ะทุกคน ก็จะได้เห็นได้ว่า NPC นะคะสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้เลยนะคะทุกคน เพียงแค่เรานะคะ กดอุ้มแล้วกดทิ้งออกไปเลยนะคะ โอเคค่ะ และอย่างต่อมานะคะ เราก็จะมาสอนให้เรานะคะอยู่ในรถนะคะทุกคน จะไม่ใช่ว่าแบบกดเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ จะไม่เห็นตัวรถเลยนะคะ สังเกตได้ว่าจะไม่เห็นตัวรถเลยอ่ะเพียงแค่เรานะคะ กดไปที่เมนู กดขีดหรือขีดตรงขีดก็ได้ค่ะ ก็ไปที่ prop นะคะทุกคน จากนั้นก็ให้เรากดไปที่อันที่สองแล้วกดเก้าอี้มา ออกมานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าเราอยู่กับเก้าอี้แล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เรานั่งค่ะ อุ๊ยใส่มันไม่ได้อ่ะให้เรานะคะกดไปตรงนี้นะ จากนั้นนะคะก็เรากดนั่งนะคะทุกคนเวลากดลง กดต่ำลงไปอีกปั๊บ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 มิดหัวก็ได้ค่ะ ต่อมากดมาที่อันนี้อันนึงแล้วกดเพิ่มขึ้น กดขยายให้เราตอนนี้อยู่ครึ่งๆโลทุกคน จากนั้นกดฝั่งนี้ปรับได้ตามใจชอบของเราได้เลยค่ะเรานะคะจะปรับให้อยู่ฝั่งนี้ทุกคน นี่ค่ะเราก็เห็นได้ว่าเรานะคะอยู่บนรถแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ปรับเลยนะทุกคนแค่นี้เราก็อยู่บนรถแล้วค่ะเพียงแค่กดออกก่อนนะจากนั้นกดปรับขนาด เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เราก็จะสามารถ อยู่ในรถได้แล้ว เป็นไงเป็นไงเปรี้ยวเลยใช่ไหมล่ะ เราก็จะเห็นภายในรถนะคะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ นี่ ภายในรถ แนวนี้นะคะทุกคน ไม่งั้นมันก็จะเด้งออกนะคะ นี่ค่ะก็อยากให้รู้ว่าเรานะคะ สามารถอยู่ในรถได้ เนาะ อย่างต่อมานะคะเราก็จะมาสอน สร้าง ลูกบอลหรือไม่ก็ลูกบาสเกตบอลนั่นเองค่ะทุกคน อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะคะเปลี่ยนตรงนี้นี่แหละสบายใจ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลยเนาะ แต่อย่างนี้มันดูไม่เฟี้ยวอะ อะไรดีวะ เฮ้ยแต่งตัวเหมือนนักสืบเลย อ่ะหาชุดที่คิดว่าพอใจนะทุกคน อุ้ยนี่โชว์กล้ามซิกแพคเฟี้ยวเกินเฟี้ยวเกิน อ่ะโอเคค่ะเอาสรุปเอาชุดเมื่อกี้เนาะเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากดออกก่อน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่า เปลี่ยนสีเสื้อผ้า สีอะไรดีเอ่ย สีแดงดีกว่าเนาะ จะได้ดูเหมือนว่าไปเล่นสีส้ม สีอะไรดีสีเหลืองก็คล้ายๆกันเลยนะเหมือนแบบอยู่ในบาสเกตบอลจริงๆนะทุกคนสีนี้เหมาะสุดโอเคค่ะต่อไปเป็นสีผมแป๊บนึงอุ้ยสีนี้ไม่ work ไม่ work อ่ะสีนี้จ้าโอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ ขี่รถ ไปดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ค่ะทุกคน ขี่รถไหนดี รถคันนี้เฟี้ยวเกิน นี่มันป๊อปเลยแล้วคันนี้จ้า คันนี้โอเคค่ะทุกคนไป let's go กันเลย เอาคันนี้นะคะทุกคน ไป ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะทุกคน นี่เฟี้ยวด้วยเฟี้ยวด้วย ไฟแดงได้เลยไม่ใช่ ฉันแค่พอ รถนะคะไปจอดตรงนู้นเลยดีกว่าเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวรถชนไม่ไหวไม่ไหว โอเคจ้าประมาณนี้แหละจอดเลยจอดเลยโอเคจ้ะ อุ๊ย เราจะไปอ่านก่อนเนาะ เขาเรียกว่าไปนั้นก่อน ฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอล เรากดไปที่ขีดตรงขีดกด prop กดตรงนี้นะคะทุกคนจากนั้นกดที่เป็นวงกลมนะ ไม่ใช่นี้นะ จากนั้นกดที่เป็นวงกลมอ่ะนี่ดีกว่า แล้วก็ ปรับขนาด ให้มันเล็กลง ประมาณนี้ก็น่าจะพอ จากนั้น ให้เรากดตรงนี้นะ หรืออะไรดีวะ คิดว่าอันไหนมันเหมือนลูกบอลมากที่สุด แต่อันเนี้ยเหมือนบาสเกตบอล อันนี้ก็เหมือนบาสเกตบอลนะ ดูไปดูมา แต่นี้มันดีกว่า อันนี้ดีกว่า จากนั้นเปลี่ยนให้เป็นสีขาว นี่ก็จะเหมือนบอลแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเหมือนลูกบอลนะ เนี่ยแบบเตะเลยเตะฟิว ดูนะคะดูนะคะ มันจะตรงเป้าไหมตรงเป้าไหม นั่นตรงเป้าเป๊ะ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 เลยนั่นไงว่าแล้วค่ะ ว่าเราจะต้องชนะ เห็นยังเห็นยังนี่ ตรงเป้าค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตแบบว่า สามารถมีลูกบุงลูกบอลมาเตะบอลที่นี่ได้นี่ก็น่าจะดีนะคะทุกคนเดี๋ยวเกินไป ต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น สนามบาสเกตบอลนะคะ ในโรงยิมนะคะ นี่ค่ะบริเวณ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งอยากจะบอกว่าตรงนี้มันเป็นห่วง เอาไว้แบบว่าโยนบาสเกตบอลนะคะทุกคน อ่ะนี่ เดี๋ยวจะทำเป็นอันนี้ให้ดูนะคะ อันนี้คุณครูมาจากไหนเอ่ยนี่ไปเร็วข้ามกล้องไปแล้วอู้ กดคีย์ตามคีย์เหมือนเดิม กดพับกดตรงนี้นะคะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะใช่ จากนั้นนะคะให้เรากดลบนะคะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นกดปรับขนาด เอ้ยไม่ใช่ปรับขนาดตรงนี้ ปรับตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคน ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็ปรับเป็นสีอื่นก็ได้ สีแดงก็ได้นะทุกคน คิดว่า น่าสนใจที่สุด หรือไม่ก็ ปรับตรงนี้ก็ได้นะคะ เอา ไปแล้วลูกบอลฉัน บาสเกตบอลฉัน ปรับเป็นสีส้มนะคะ นี่ แค่นี้ก็จะได้ลูกบาสเกตบอลแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกบาสเกตบอล นี่ แต่ไม่ใช่ตีนเตะนะทุกคน นี่ค่ะ ไปไหนเนี่ย ชัดเลยไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้วนะทุกคน จบกัน นี่ค่ะ จะโยนลงห่วงสุดท้ายก็โดน คนที่เล่นบัลเล่ต์นะคะ มาเล่นอยู่ที่นี่นะคะทุกคน เฟียวเกินเฟียวเกิน อ่ะ ของเราก็มีแค่นี้นะคะทุกคน สอนได้แค่นี้นะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย.